ก็สวัสดีปีใหม่ครับ เอฟ ซี สาวหนองคายพาเลาะทุกทุกคนทุกทุกท่านเนาะครับเมื่อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศเย็นๆเป็นน้ำแข็งเบิดครับพี่น้องอ่ะพื้นดินพื้นดอนเป็นน้ำแข็งไปเบิดเลยนี่แล้วก็นี่ก็เป็นอ่ารถเทรลเลอร์นี่รถเทรลเลอร์อ่ะที่ว่าเวลารถมาส่งหญ้านะครับมาส่งหญ้าในโกดังนี่ก็จะเป็นรถเทรลเลอร์อ่าสำหรับรถโฟล์คลิฟต์รถโฟล์คลิฟต์ก็จะแล่นขึ้นมาข้างบนแล้วก็เข้าไปในรถเทรลเลอร์ใหญ่ๆนะสิหญ้ามาส่งในไร่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำแข็งมึงเก็ดน้ำแข็งตามถนนที่เขามาในฟาร์มวัวเฮานี่แหละอ่าที่เขามาโอ้ยน้ำแข็งจักจักเย็นบ่เย็นนะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะก้อนน้ำแข็งพุ่นน่ะตอนนี้ตอนนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันสิ้นจะสิ้นปีแล้วครับอ่ามื้อแรกก็มีการเข้าดาวเข้าดอกเข้าดาวนะครับสำหรับอยู่เกาหลีใต้ก็จะบ่มีการเข้าดาวบ่มีปีใหม่บ่มีหยังนะครับเนาะธรรมดาบ่คือบ้านเฮาบ่สังสรรค์เฮฮาคือบ้านเฮานี่น้ำแข็งเอ้ยเหยียบบ่แตกเลยเหยียบบ่แตกเลยเป็นแผ่นเลยเป็นแผ่นใหญ่เลยขนาดอยู่โอ้อยู่ไม่นี่เพิ่นมาจากไสนี่คือมาอยู่จังซี่นี่นี่ก้อนน้ำแข็งนี่มาค้างอยู่นี่เลยนี่โอ้ต้นมาจากข้างบนอ่าที่คุ้มหญ้าไว้นี่เย็นคักครับนี่พูดอ่ะตั้งแต่ตู้เย็นเฮาเป็นน้ำแข็งเฮาก็เข้าไปในตู้เย็นมันก็เย็นนะครับเนาะตอนนี้ลบสามอ่าซึ่งพรุ่งนี้เช้าก็ลบสิบสามครับพรุ่งนี้เช้านี่หนาวแห้งอ่าช่วงปีใหม่ปีหน้าปีหน้านะครับมื้ออื่นกับปีหน้าแล้ววันที่หนึ่งโอ้เย็นหลาย นี่สิเก็บข้าวโพดสำหรับวัวเฮา กินกันไปได้หลายเติบแล้วตัวนี้ เออจะสิฮอด ฤดูเก็บเกี่ยวก็จะหมดพอดีแล้วเนาะยาวเติบอยู่ยาว เย็นครับพี่น้องเย็นเย็น เย็นเป็นน้ำแข็งหมดเลยรถเหยียบบ่แตกได้ตัวนี้ เป็นน้ำแข็ง นี่ครับเข้ามาในโกดังเฮา เข้ามาโกดังก็ยังมีลมพัดเข้ามาอยู่ โกดังหญ้าเฮา ยังยังหลายอยู่ เอามาส่งมื้อนั้นก็สองเทรลเลอร์ใหญ่ๆกินยังบ่ได้เครื่องอยู่ ข้าวสารเฮาก็เบิดแล้วครับข้าวสารเฮาก็เอาข้าวสารไปกิน จะบ่ได้เก็บไว้ในเล้าในฉางคือบ้านเฮาสมัยแต่กี้เนาะครับเนาะ ข้าวขึ้นเล้าเก็บข้าวเปลือกไว้ในเล้า อันนี้เก็บข้าวเปลือก แต่ว่าอยู่ทางนี้เก็บข้าวสารครับ บรรจุกระสอบไว้แล้วสอบละยี่สิบกิโล นี่เราจะเอาไปกินสอบหนึ่งนี่ เบิดไปตั้งหนึ่งแล้ว เหลืออยู่สองตั้งหนึ่งสองตั้ง อันนี้เหลืออยู่สองสอบเราจะเอาไปสอบหนึ่งเนี่ย จะแบกไปห้องสอบหนึ่ง นี่ก็หญ้างัวสาวนี่นี่ หญ้างัวสาว โอ้ยลมว่อยๆลมเข้ามาในโกดังนี่ก็แห้งเย็นแห้ง นี่เป็นรถใส่หญ้า อ่าซึ่งเราก็เตรียมหญ้าใส่ไว้แล้ว อยากมืดจักหน่อยอยู่เนาะครับเนาะ หญ้าแห้งหญ้าแห้งงัวกินหญ้าแห้ง จะบ่ได้กินหญ้าสดเลี้ยงใส่แต่หญ้าแห้งมาผสม ผสมเป็นถังเขียวๆมาเป็นถังผสมหัวอาหารผสมหญ้า มีหญ้ามีหัวอาหารมีเมล็ดฝ้าย มีข้าวโพดป่นเอาใส่กันกันแล้วก็ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอามาใส่รถ เอามาใส่รถไว้แล้วก็เอาไปยาย ให้วัว ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเบิดครับจะได้ย้ายพรุ่งนี้เช้า อยากมืดๆจักหน่อยอยู่เนาะ อยากย้อนแสง ซึ่ง โกดังเฮาก็บ่มีประตูปิด อยากปล่อยโล่งเลย แล้วมีแต่เป็นร่มเนาะครับเป็นร่มเป็นร่มกันฝนกันน้ำเข้ามา เพื่อบ่ให้หญ้าถูกฝน ถ้าโดนฝนเราจะเป็นรานะครับจะเป็นเชื้อราขาวๆนะ งัวจะกินบ่ได้ จะมาเก็บไว้ในที่ร่ม อันนี้เป็นหญ้าที่ หญ้าที่หรือว่าหญ้ากับแก่บ้านเฮาเนาะนี่ เป็นหญ้ากับแก่ จะมีใบมีลำต้นยังถึงเกี่ยวมาอัดมา แพ็คมาใส่ถุงยางไว้แล้วก็ใส่ ส่งมานำรถเทรลเลอร์เทรลเลอร์มาเฮาก็เอารถโฟล์คลิฟต์แล่นลง หญ้าแต่ละอย่างนี่ บ่คือกัน นี่หญ้าเหลืองๆนี่หญ้าหญ้าโอ หญ้าเหลืองๆนี่หญ้าโอ สีเหลืองเสียเขียว เยอะเย็นพี่น้อง ครับก็สิเอาข้าวสาร เอาข้าวสารเข้าไปห้องครับเย็นมือแห้งแล้ว ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ ช่วงปีใหม่ก็ขอให้ สิ่งใดดีบ่ดีก็ให้ ไปกับปีเก่าแล้วครับปีใหม่เฮาทำใหม่ประพฤติใหม่ปฏิบัติตัวใหม่ เก็บเงินเก็บทอง ช่วงปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้ร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คน จะเอาข้าวสารไปครับ ครับก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ